ทำไมต้องบริจาคผ่านมูลนิธิของบุ๋มปนัดดา
เพราะว่าพี่บุ๋มเขาลงพื้นที่จริงทำจริงแล้วก็ไปถึงผู้ประสบภัยจริงๆ
แล้วหมาแมวล่ะบุ๋มช่วยไหม
พี่บุ๋มก็ช่วยค่ะก็คือเราพี่บุ๋มก็เราเอาอาหารไปให้พี่บุ๋มก็ไปไปส่งให้พื้นที่เก๋ทุกครั้งเลยนะ
อ่า
ตั้งแต่วันแรกเลยไม่ว่าจะเป็นเชียงรายแม่สายเชียงของเธออย่างเงี้ยพี่บุ๋มก็ไปทำให้เก๋หมดเลย
ได้ข่าวว่าพอน้ำท่วมปุ๊บเก๋ชลดาโทรหาแม่บุ๋มเอาอาหารหมาอาหารแมวไปช่วยก่อนถูกป่ะ
ใช่เพราะว่าเก๋เข้าใจว่าคนก็ต้องช่วยคนเต็มที่ใช่ไหมคะเราก็อยากจะเป็นส่วนเล็กๆที่แบบตรงไหนที่ไม่มีใครทำเนี่ยเก๋ก็อยากจะเป็นจิตอาสาลงไปช่วยเต็มที่เพราะฉะนั้นเรื่องของสัตว์เนี่ยก็จะสามารถติดต่อผ่านมูลที่
อ่า
The Voice เสียงจากเราได้เราก็เต็มที่เป็นกระบอกเสียงให้สัตว์
ก็คือหมายความว่ามูลนิธิของเก๋
ค่ะ
มูลนิธิของบุ๋มเราก็ช่วยกัน
ช่วยกันตลอดทำงานประสานกันตลอดอย่างพื้นที่ไหนเวลาพี่บุ๋มไปอย่างล่าสุดนี้พี่บุ๋มก็ไปเขาบอกว่ามีคนมาขอแบบอาหารเราก็ไปช่วยเสร็จปั๊บปรากฏว่าเขาเลี้ยงแมวไม่ไหว
เออ
เราก็ช่วยออกมาตอนนี้สิบหกตัวมาหาบ้าน
หาบ้านอีก
สิบหกตัวนะ
หมาก็ช่วยแมวก็ดู
ใช่ก็คือเรียกว่าช่วยทุกสรรพสัตว์ที่เราช่วยได้ค่ะ
ให้พูดถึง เขาเรียกอะไรอ่ะทานน้ำใจที่มาเป็นเงินมาเป็นของผ่านมูลนิธิของบุ๋มปนัดดามันเยอะมากดีใจแทนบุ๋มไหมคะ
ดีใจคือรู้สึกปลื้มใจแทนพี่บุ๋มเลยนะแล้วพี่บุ๋มก็ทำจริงๆกันนะคะคือในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันยิ่งช่วงนี้พี่บุ๋มก็ท้องด้วยอ่ะ
เออ
แล้วก็ท้องแก่มากเราก็ยังลงลุยน้ำทุกคนเขียนในไลน์กลุ่มตลอดว่าพี่บุ๋มอย่าลงน้ำขอร้องขอร้องบอก
เออ เออเออ
ไม่ได้แกไม่ไม่ลงไม่ได้ทุกคนเขาเชื่อใจพี่พี่ต้องไปให้ถึงที่อะไรเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกแล้วก็ให้ใจพี่บุ๋มมาอย่างวันนี้เลยเนี่ยพี่บุ๋มก็วิ่งงานอยู่ตอนนี้นะคะเราก็พยายามจะมาช่วยอะไรที่เก๋สามารถช่วยเป็นประโยชน์ให้พี่บุ๋มได้ก็ช่วยเต็มที่
แล้ววันนี้คนบันเทิงมาเยอะมาก
มากค่ะก็คือเนี่ยในใน list ในนักร้องมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดคน
อ่าทยอย
เวลาเวลาไลฟ์สดมีแค่สามชั่วโมงครึ่ง
อ่าก็ทยอยกันไป
ทยอยกันมา
อ่า ฝากหน่อยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่อยากให้เก๋บอกหน่อยว่าความเดือดร้อนมันเยอะโดยเฉพาะปากเสียงที่พูดไม่ได้เพราะว่าเห่ากับกับหอนอย่างเดียวบอกหน่อยว่าเขาลำบากอยู่เป็นกระบอกเสียงหน่อยแล้วให้บริจาคผ่านองค์กรทำดี
ค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทุกความเดือดร้อนสำคัญมากๆนะคะคือเกิดใครที่อยากจะช่วยเหลือเรื่องคนเนี่ยนะคะก็สามารถบริจาคผ่านพี่บุ๋มองค์กรทำดีได้เลยหรือว่าใครที่อยากจะช่วยเหลือเรื่องสัตว์โดยตรงเนี่ยก็สามารถทัก ไลน์ แอดเข้ามา at the Voice Center นะคะผ่านมาที่ The Voice เสียงจากเราได้เลยเพราะอย่างน้ำลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขึ้นไปทำหมันทำวัคซีนให้เพราะเก๋เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเยียวยาบ้านเรือนจิตใจครอบครัวตัวเองให้หน้าที่ของการช่วยเหลือสัตว์เนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าความตั้งใจเล็กๆน้อยๆที่ The Voice สามารถช่วยเหลือสัตว์ได้ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งคนที่ดูแลน้องหมาน้องแมวที่ลำบากที่จรที่ยากไร้ที่อาจจะตอนนี้ หนีออกจากบ้านน้ำท่วมแล้วกลับบ้านไม่ได้
ใช่ ติดบนต้นไม้อยู่บนหลังคาบ้างเราก็ไปช่วยลงมาเยอะมากค่ะเยอะมาก
เยอะใช่ไหม อ่า นอกเหนือจากองค์กรทำดีแล้วนี่เก๋ก็อีกหนึ่งหนึ่งมูลนิธิหนึ่งองค์กรก็คือเสียง
เสียงจากเรา The Voice เสียงจากเรา
เสียงจาก The Voice เสียงจากเราจริงๆเสียงจากเราคือเสียงจากน้องหมาน้องแมวเนาะ
ใช่เราช่วยกันนะคะเก๋พยายามจะแปลภาษาเขาเป็นภาษาเราเนี่ยให้ทุกคนได้เข้าใจจะได้หยิบยื่นความเมตตามาช่วยเหลือพวกเขาค่ะ
อ่าปล่อยตัวไปทำงานบนเวทีต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ